สวัสดีครับ คุณอยู่กับ THREE O SIX ครับผม ห่างหายกันมานานครับ ประมาณ สอง เดือน จากคลิปล่าสุดที่ผมได้ลงไปในปี สองพันยี่สิบ ว่าจะทำอะไร แล้วก็หายไป สอง เดือนไม่ได้ทำเลย <laughs> เพราะว่าผมติดงานครับ ก็เลยไม่ได้มีเวลามาทำคอนเทนต์วิดีโออะไรอย่างนี้ และช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ว่างแล้ว เพราะเจอช่วงโควิดพอดีเลยครับ ก็เลยว่างงานครับผม ก็ไม่รู้จะทำอะไร ก็เลยหยิบกล้องมาถ่ายเนี่ยแหละครับ สถานการณ์ช่วงนี้เนาะ ก็โควิดเนาะ ต้องดูแลตัวเองแล้วก็ต้องกักตัว สี่ วัน จริงๆมันก็เกินแล้วนะ ก็ไม่ได้กักตัวแหละ ก็เรียกว่าอยู่ใครอยู่มันน่ะ อืม save ตัวเอง save คนอื่นด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็เลยแบบโปรเจกต์ที่จะออกไปถ่ายข้างนอกก็ไม่ได้ทำเลย ก็ทำไงได้ ก็เลยหยิบกล้องมาถ่ายว่าตอนนี้พวกเราทำอะไรกันอยู่ เงิน ห้าพัน ยังไม่เข้าสักที รออยู่เนี่ย ก็วันนี้ก็เป็นวันที่สดใสกับเงียบๆ สดใสแบบเงียบๆ ส่วนช่วงนี้ก็อาจจะไม่ได้ลงคลิปออกไปเที่ยวข้างนอก เพราะว่ามันออกไม่ได้เนาะ เขาให้กักตัวแล้วก็ห่างกันระยะ สอง เมตร เพื่อไม่ให้เชื้อกระจายช่วงนี้ก็มีแนวโน้มที่ดีนะ เพราะว่าวันนี้ฟังจากประกาศผู้คนที่ติดเนี่ยก็ลดลงจากเลข สาม หลักเป็น สอง หลักก็ขึ้นขึ้นลงลงอะเนาะช่วงนี้เราก็ต้องปรับตัวให้อยู่กันให้ได้สู้ๆนะครับผม อย่างที่ลุงเขาบอก ส่วนพี่ภูมินี่จะมีโปรเจกต์วิ่งก็นอนอยู่ห้องครับ ไม่รู้จะไปไหน นั้นเราไปดูมันดีกว่าว่ามันทำอะไรกันอยู่ สงสัยน่าจะเหงาน่าดู งานการก็ไม่ได้ไปทำ อัปเดต อัปเดตชีวิต อัปเดตชีวิตพี่ภูมิ อ๋อ ลืมลืมลืม ออกไปข้างนอกต้องใส่หน้ากาก โดยเฉพาะอยู่กับพี่ภูมิเนี่ยต้องใส่เลยครับผม มันเป็นอะไรที่ต้องใส่ครับ ถ้าอยู่กับพี่ภูมิเนี่ย นี่ ที่ใส่หน้ากากกับพี่ภูมินี่ไม่ใช่ว่าอะไรนะ คือพี่ภูมิเขาซอยห้าไง เฮ้ สวัสดี
สวัสดี
ดูแม่งเป็นแบบเด็กติดห้องอ่ะ เหมือนแบบว่าพ่อแม่ไม่ให้ออกไปไหน ทำอะไรครับคุณเพื่อน
เล่นเกมครับ
อัปเดตชีวิตช่องหน่อยครับผมว่าช่วงนี้ไปไหนไม่ได้เลย
ไปได้เนี่ย ตอนนี้ไปมิราม่าอยู่
โอ้ยสัตว์เล่น พับ จี Rise ด้วย โอ้โห สุดยอดไปเลย ว่างงานเลยครับผม
สุดยอดครับผม
ของพี่ภูมินี่เขาให้หยุดงานยังไงครับพี่
อาทิตย์เว้นอาทิตย์ฮะ
นี่ก็หยุดไปหนึ่งอาทิตย์เหงามาก
ก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าต้องทำงานต่อฮะ
โปรเจกต์งานวงงานวิ่งเราก็ไม่ได้ไปเลย ไม่ได้ถ่ายส้นตีนอะไรเลย
งานวิ่งก็ไม่มี ใช่ฮะ
เนี่ยนะครับ ชีวิตเหงาๆของช่วงโควิด สิบเก้า เฮ้ย โห อยากเล่นด้วยว่ะ แต่แม่งอาจจะติดอ๋อ
ซื้อทีม
ลืมลืมลืมนี่คอมคอมใหม่พี่บูมครับ โห นี่เป็นมือหนึ่งของเขา แต่เป็นมือสองจากคนอื่นนะครับผม
เราใช้มือเดียวอีกมือหนึ่งพิมพ์คีย์บอร์ด
ไม่อีกมือหนึ่งขาด นั่นแหละครับ คือชีวิตพี่ภูมิที่ติดอยู่ในห้องของผม ส่วนผมก็นั่นแหละครับ อยู่ในห้องเหมือนเดิม โคตรจะเบื่อเลย อย่างที่บอกเนาะ ช่วงนี้ก็โควิดระบาด ดูแลตัวเองนะครับผม ส่วนผมก็ต้องดูแลตัวเองเหมือนกัน แต่ที่จะตายของโควิดคือสัจจัง ก็สงสัยคงอาจจะต้องหาคอนเทนต์อะไรมาลงคลิปในช่องมั่งแหละ เพราะว่างแล้ว ก็โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ ผ่านวิกฤตนี้กันไปให้ได้กับโควิด สิบเก้า นะครับอ่ะเดี๋ยวก่อนพอดีว่ามันก็จะมีแบบว่าคลิปที่ผมเคยไปถ่ายไว้เป็นชาติกว่าแล้วยังไม่ได้ตัดลงก็อาจจะมาตัดลงเป็นคลิปเที่ยวๆอะไรอย่างเงี้ย vlog หรือเปล่าวะไม่รู้อะเออตัดสลับกับช่วงสถานการณ์ช่วงนี้เจอใหม่กับคลิปหน้ากับ THREE O SIX ครับแล้วเจอกัน บาย